สวัสดีแฟนบอล Manchester United ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเรื่องราวข่าวสารของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจ ในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับ ก่อนที่ไปข้อมูลแบบเต็มครับขอบคุณเว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือในขณะนี้ถ้าใครสนใจก็สามารถแอดไลน์ได้ที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ โอเคมาเริ่มต้นกันนะครับ สำหรับคลิปนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับตลาดซื้อขายนักเตะล้วนๆนะครับ ซึ่งผมต้องเกริ่นไว้ก่อนนะครับทำไมถึงเอาตลาดซื้อขายนักเตะขึ้นมาเป็นข่าวแรกๆเพราะว่าปกติเนี่ยจะเอาข่าวในสโมสรมาก่อนนะครับ เพราะว่ามันมีกระแสเล่นกันออกมาค่อนข้างดุเดือดมาก ในแต่ละดีลนะครับที่เกิดขึ้นนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันมาวิเคราะห์กันดีกว่านะครับแล้วก็อยากให้แฟนบอลเข้ามาคอมเมนต์กันด้วยนะครับว่ารู้สึกอย่างไรในแต่ละดีลนะครับ มากันที่คนแรกครับก็เป็นขาประจำ ในช่วงซัมเมอร์ของแมนยูนะครับตราบใดที่ยังไม่สามารถจบดีลกันได้ก็จะมีข่าวมาแบบทุกวันแบบนี้แหละนะครับเป็นเรื่องปกตินะฮะ ซึ่งตามรายงานจากดีแอตแลนติกครับโดยลอรี่วิสเวลนะครับ ก็มักจะเล่นข่าวแมนยูเป็นประจำนะฮะเขาบอกว่าแมนยูเนี่ยก็กำลังเจรจากับทางดอร์ทมุนด์ในเรื่องของการคว้าตัวเจดอนซานโชแบบต่อเนื่องนะครับ ซึ่งข้อมูลเนี่ยนะครับเขาบอกว่าตอนนี้แมนยูก็น่าจะยินยอมจ่าย ในราคา แปดสิบ ล้านปอนด์แล้วนะครับแต่ว่ามันก็มีสะดุดอยู่บ้างนะครับเพราะว่า เหมือนกับดอร์ทมุนด์เนี่ยพยายามที่จะขอส่วนเสริมเพิ่มเติมนะครับอีก ยี่สิบ ล้านปอนด์นะครับ พูดง่ายๆครับว่าแมนยูต้องยื่น แปดสิบ บวกกับ ยี่สิบ ล้านปอนด์นะครับเป็นส่วนเสริม ส่วนเสริมนั้น ยี่สิบ ล้านปอนด์เนี่ยมันขึ้นอยู่กับผลงานของซานโช กับแมนยูในช่วงซีซั่นหน้านะครับ ถ้าเกิดซานโชสามารถทำผลงานได้ตามเงื่อนไขที่ดอร์ทมุนด์ตั้งเอาไว้กับแมนยูเนี่ย ในช่วงซีซั่นหน้า ทางดอร์ทมุนด์ก็จะได้ส่วนเสริมนั้นไปนะครับทยอยทยอยจ่ายกันไปซึ่งแมนยูมองว่าเป็น ค่าตัวหรือว่าออปชั่นที่เยอะจนเกินไปนะครับ แต่ต้องบอกว่าดีลนั้นเนี่ยนะครับมัน ยังไม่ล่มนะถึงแม้ว่าแมนยูจะไม่เห็นด้วยแล้วก็แมนยูมองว่าแพงเกินไปเนี่ยแต่ดีลนั้นยังไม่ล่มนะครับมันยังมีการเจรจาแบบต่อเนื่องนะครับ สถานการณ์ตอนนี้ผ่อนคลายนะครับแล้วก็เป็นไปแบบระมัดระวังครับไม่ได้มีการเร่งรีบนะฮะค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับเจรจาไปแบบเรื่อยๆอย่าให้มันล่มนะครับคืออารมณ์แบบว่าเฮ้ยเกือบล่มแล้วแต่ว่ายังไม่ถึงขั้นนั้นยังเจรจาได้อยู่นะครับแมนยูก็เลยเสนอไปว่า งั้นคนละครึ่งทางได้ไหมนะครับลดลงมาหน่อยนะครับสำหรับส่วนเสริมเนี่ยเอาสักประมาณสิบล้านปอนด์ได้ไหมหรือถ้าจะให้ดีตามที่แมนยูต้องการก็คือแปดสิบล้านปอนด์เป๊ะๆเนี่ยคุณโอเคหรือเปล่าผมยินยอมจ่ายให้เพราะว่า เราทราบกันดีว่ามันเป็นราคาลดลงมาแล้วจากซัมเมอร์ก่อนนะครับแล้วก็แมนยู อยากได้ในราคานี้ดอร์ทมุนด์เองก็ยอมลดลงมานะฮะแต่เพียงแต่ว่าตอนนี้เหมือนกับ The Athletic พยายามเล่นข่าวออกมานะครับว่าดอร์ทมุนด์ก็เล่นแง่ด้วยส่วนหนึ่งนะครับพยายามแบบ ยื้อเวลาลอง ลองมีการคุยกันเพิ่มเติมกันดูเผื่อที่จะได้ทำนองนั้นนะครับนะมีการแบบเล่นตัวสักเล็กน้อยนะครับก็อย่าลืมนะครับว่าดอร์ทมุนด์เขาก็ตอนนี้ ยังถือว่าถือไพ่เหนือกว่านะครับเพราะว่าซานโชเองเนี่ยก็สัญญายังเหลือกับทางดอร์ทมุนด์ด้วยนะครับอีกตั้งสองปีถูกไหมครับเพราะฉะนั้น เอ่อไม่ต้องรีบร้อนอะไรแล้วก็อีกทั้งเนี่ยผมมองว่าราคาแปดสิบล้านปอนด์เนี่ย คือดอร์ทมุนด์เขาปั่นแมนยูอยู่แล้วนะครับแปดสิบล้านปอนด์ต้องเข้าใจครับว่าราคาเนี่ยมันไม่ใช่ราคาที่แมนยูสามารถยื่นได้เพียงแค่ทีมเดียวนะ หลายๆทีมในยุโรปก็พร้อมที่จะยื่นในราคานี้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้น อย่างที่ผมบอกไปครับดอร์ทมุนด์เขาถือไพ่เหนือกว่า นะครับ เขาสามารถเล่นตัวได้นะครับนะเพราะฉะนั้นนี่แหละคือเรื่องยากด้วยส่วนหนึ่งแมนยูจะช้าก็ช้าไม่ได้แต่เขาบอกเหมือนกันนะครับว่าตอนนี้น่าจะเป็นเรื่องยากไปอีกนะครับเพราะว่าบอลยูโรใกล้ที่จะเริ่มขึ้นแล้วนะครับเพราะฉะนั้นแมนยูต้องรีบจบดีลอ่ะให้เร็วที่สุดภายในแบบ สองถึงสาม วันนี้นะฮะถ้าเกิน สองถึงสาม วันนี้ มันยากแน่นอนครับต้องไปรอครับต้องไปรอในช่วงหลังจากเสร็จสิ้นบอลยูโรไปแล้วนะครับซึ่งมันนานจนเกินไป แล้วก็ดิแอตแลนติกบอกว่า แมนยูก็เสียวเหมือนกันแมนยูก็เสียวเหมือนกันที่ถ้าเกิดเจดอนซานโชผลงานดี กับฟุตบอลทีมชาติอังกฤษนะครับหรือว่าฟุตบอลยูโรเนี่ยยิงเปรี้ยงป้างแอสซิสต์กระจาย ลากเลี้ยงแบบว่าโอ้โหแบบ perfect มากในแต่ละเกมอะ แมนยูก็กลัวเหมือนกันว่าหลังจากเสร็จบอลยูโรค่าตัวมันจะขึ้นไปแบบเดิมนะครับนี่คือสิ่งที่ผมก็พูดไว้เหมือนกันนะว่า ผมคิดว่าแมนยูต้องกลัวในเรื่องนี้เหมือนกันว่าซานโชถ้าปล่อยไปในช่วงยูโรแล้วฟอร์มมันปังอ่ะ เออราคาขึ้นไปอีกมันยิ่งแต่ยากนะ แล้วแมนยูเนี่ยพยายามที่จะเร่งครับให้มันเสร็จสิ้นในกรอบเขตเวลาก่อนที่บอลยูโรจะเริ่มขึ้นนะครับ คือตอนนี้มันอยู่ในช่วงเตรียมตัวยังไม่ได้แข่งนะครับมันยังพอมีเวลาแบบว่าเจียดเวลามาเจรจากันได้มาทำข้อตกลงกันได้เซ็นสัญญากันได้นะครับตรวจร่างกายกันได้นะฮะในแคมป์ทีมชาติก็ได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าหลายๆดีลก็เคยทำแบบนั้นนะครับ ก็นี่คือความคืบหน้าจากดิแอตแลนติกที่เขารายงานกันออกมานะครับว่าตอนนี้แมนยูก็เจรจาแบบต่อเนื่องนะครับเจรจาแบบเรื่อยๆนะครับอาจจะมีสะดุดไปบ้างแต่ว่ายังไม่ถึงกับดีลล่มไปเป็นไปอย่างประนีประนอมนะครับค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับเพราะว่า อย่างที่บอกกันไปว่าดอร์ทมุนด์เขาก็มีการเล่นตัวสักเล็กน้อยเป็นเรื่องปกตินะครับของสโมสรเจ้าของสัญญาเขาก็ต้องหา ข้อเสนอที่ดีที่สุดให้กับสโมสรนั่นแหละเพื่อทำกำไรด้วยนะครับนะแล้วก็มันไม่ใช่นักเตะกระจอกกระจอกของทีมนะครับมันเป็นนักเตะแบบตัวท็อปเกรด เอ ของเขานะครับเพราะฉะนั้นมันไม่ ไม่ใช่เรื่องง่ายอยู่แล้วในการทำดีลนะครับ แล้วก็กระแสของสกายปอร์ตกันบ้างนะครับสกายปอร์ตก็เล่นคล้ายๆกับดิแอตแลนติกเลยครับสกายปอร์ตเนี่ยก็รายงานกันออกมานะครับว่าแมนยูเนี่ยก็อยู่ในช่วงการเจรจาแบบต่อเนื่องนะครับในการคว้าตัวเจดอนซานโชนะครับซึ่งสกายปอร์ตเนี่ยบอกว่า ถ้าเกิดแมนยูตกลงในเรื่องของค่าตัวกันได้ค่าธรรมเนียมกันได้เนี่ยทุกอย่างดูสบายไปหมดเลยครับเพราะว่าข้อตกลงส่วนตัวเนี่ยสกายปอร์ตมองว่าไม่น่าจะมีปัญหาแล้วนะครับเพราะว่าดีลเนี่ยแมนยูตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับทางนักเตะมาตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ก่อนแล้วนะครับปัญหาก็คือค่าตัว รายงานคล้ายๆกับเดอะแอตแลนติกนั่นแหละก็คือค่าตัวครับตอนนี้มันติดเรื่องเดียวเท่านั้นติดมาตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ก่อนที่แมนยูแบบ ยังไม่ยอมจ่ายแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยสักทียื่นไปแบบกล้าๆกลัวๆมันก็ไม่ประสบความสำเร็จสักทีนะครับแล้วก็สกายปอร์ตทิ้งท้ายนะครับว่านอกจากแมนยูเนี่ยมันยังมีอีกหลายๆทีมนะที่ให้ความสนใจซานโชในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับนะ นั่นคือรายงานจากสกายปอร์ตนะครับก็ มีการให้คำด้วยนะว่าก็คือแบบ ดีลเนี่ยมันยังออกมาในทิศทางที่ดีระหว่างแมนยูกับดอร์ทมุนด์นะครับแล้วก็การเจรจามันเป็นไปแบบระมัดระวังด้วยนะครับคำนี้คือรายงานคล้ายๆกับดีแอตแลนติกเลยนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ลุ้นกันต่อไปนะฮะก็พยายามที่จะทำให้เสร็จให้เร็วนะผมคิดว่าแมนยูน่าจะทำให้เสร็จให้เร็วที่สุดก่อนยูโรถึงแม้ว่า เวลามันจะน้อยก็ตามอ่ะแต่ว่าคือมันต้องรีบแล้วแหละนะครับก็อย่างที่ว่ากันไปเนาะหลายๆปัจจัย นะครับ นอกจากนี้ครับเรามาดู อีกเรื่องหนึ่งเกี่ยวกับกรอบเขตเวลานะครับอันนี้คือกรอบเขตเวลาของดีลนี้นะซึ่งซัมเมอร์ก่อนนะครับดอร์ทมุนด์เคยทำไว้นะครับดอร์ทมุนด์เคยทำไว้ว่า แมนยูต้องยื่นข้อเสนอสำหรับซานโชในช่วงเวลานี้นะนะครับแต่ว่าแมนยูในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาแมนยูประมาทไปหน่อยแล้วก็มองว่าเฮ้ยมันเป็น กรอบเวลาที่แบบบ้าบอนะครับอย่าไปเชื่อดอร์ทมุนด์เลยอย่าไปเล่นตามดอร์ทมุนด์เลยสุดท้ายเป็นไงฮะดอร์ทมุนด์เขาเอาจริงซึ่งเชื่อกันว่ากรอบเวลารอบนี้สำหรับดีลจาดอนซานโชเนี่ยน่าจะอยู่ในช่วงประมาณช่วง pre-season ของทางโบรุสเซียดอร์ทมุนด์พอดีนะครับในช่วงที่ดอร์ทมุนด์เนี่ยมีการเรียกนักเตะ กลับมายังสโมสรอีกครั้งหนึ่งนะครับนั่นคือ กำหนดเวลา deadline ที่ดอร์ทมุนด์ตั้งกันเอาไว้นะครับ ก็รอบนี้หวังว่าแมนยูจะไม่ประมาทอีกนะนะครับคือถ้าเกิดมันลากยาวไปถึงนั้นอ่ะหวังว่าแมนยูจะไม่ประมาทนะเพราะว่าดอร์ทมุนด์เขาเขาตั้งเกณฑ์มาแล้วรอบหนึ่งแต่แมนยูไม่เล่นด้วยรอบนี้ก็ หวังว่าจะได้บทเรียนสำคัญนะครับจากรอบที่แล้วอ่ะก็โปรดทำตามข้อกำหนดของดอร์ทมุนด์ด้วยแล้วกันนะครับ ส่วนเรื่องราวอื่นๆนะครับเรามาดูเรื่องราวข่าวของคริสเตียโนโรนัลโดกันหน่อยนะครับมีรายงานจาก เอ็ม อี เอ็น นะครับ เอ็ม อี เอ็น เนี่ยเขาบอกว่าเป็นที่เข้าใจครับว่าโอเลกุนนาร์โซชาเนี่ยชื่นชมเพื่อนร่วมทีมนะครับอดีตเพื่อนร่วมทีมอย่างคริสเตียโนโรนัลโดนะครับแล้วก็ยินดีต้อนรับโรนัลโดกลับมาสโมสรแมนยูอีกครั้งตามรายงานที่ออกมาล่าสุดเมื่อไม่กี่วันก่อนนะครับ แต่ เอ็ม อี เอ็น มองว่า การกลับมาของโรนัลโดมายังถิ่นโอลด์ แทร็ฟฟอร์ดเนี่ยไม่น่าจะมีโอกาสเป็นไปได้นะครับในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับ ซึ่ง เอ็ม อี เอ็น เขาก็มีเหตุผลนะครับ เอ็ม อี เอ็น มองว่าเป้าหมายสูงสุดถึงแม้ว่าโรนัลโดจะเป็น ตัวระดับท็อปของโลกฟุตบอลณปัจจุบันก็จริงนะครับด้วยวัย สามสิบหก ปีแต่ว่าเขายังมีคลาสบอลระดับโลกอยู่ก็จริงแต่ เป้าหมายสูงสุดของแมนยูในช่วงซัมเมอร์นี้ เอ็ม อี เอ็น มองว่ายังคงเป็นเจดอนซานโชนะครับแล้วก็แนวรับอย่างวารานนะครับซึ่งดูแล้วแมนยูไม่น่าจะเต็มใจจ่ายเงินมหาศาลให้กับ เป้าหมายอย่างคริสเตียโนโรนัลโดในช่วงซัมเมอร์นี้แน่นอนนะครับถึงแม้ว่าจะเคยร่วมงานกันมาแล้วนะครับมีความสัมพันธ์ที่ดีกับแมนยูก็ตามนะครับซึ่งโรนัลโดเองในช่วงเวลาที่ผ่านมาหลายวันก่อนนะฮะก็มีข่าวเชื่อมโยงนอกจากแมนยูแล้วเนี่ยก็ยังมีข่าวกลับไปเรอัล มาดริดนะครับ เป เอส เช ไปเล่นในลีกอเมริกานะครับแล้วก็มีข่าวเชื่อมโยงกับ ทีมสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับทีมชาติบ้านเกิดนะครับก็ นี่คือรายงานออกมาจาก เอ็ม อี เอ็น นะครับที่มองว่าไม่น่าจะเกิดขึ้นครับในดีลนี้สำหรับคริสเตียโนโรนัลโดจะย้ายกลับมาในถิ่นโอลด์ แทร็ฟฟอร์ดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ส่วนเรื่องราวอื่นๆนะครับที่น่าสนใจครับ The Atlantic ครับ ก็ได้มีการเล่นข่าวเรื่องของเคเรนทิปเปียนะครับ รายนี้ก็มีข่าวออกมาทุกวันนะครับข่าวแบบน่าเชื่อถือขึ้นแบบเรื่อยๆนะผมต้องให้คำนี้เลยนะครับ เอ่อเคเรนทิปเปียเนี่ยนะครับบอกว่าทางแมตต์จัดครับที่ทำหน้าที่เป็นฝ่ายเจรจานักเตะฝ่ายเจรจาของทางสโมสรเนี่ย ก็ได้มีการเข้าเจรจากับทางเคเรนทิปเปียแล้วนะครับแล้วก็มีการเข้าเจรจากับทางแอตมาดริดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งดูแล้วเนี่ยนะครับทางโอเล่เล็งเอาไว้ว่าเคเรนทิปเปียเนี่ยถือว่าเป็นตัวเลือก ตัวท็อปที่มองว่าน่าจะเข้ามาเบียดแย่งตำแหน่งมาท้าชิงตำแหน่งกับวันบิซาก้าได้ในช่วงซีซั่นหน้านะครับแล้วก็นอกจากนี้ราคาค่าตัวเชื่อกันว่าน่าจะประมาณสิบล้านปอนด์ประมาณนั้นครับไม่เกินสิบห้าล้านปอนด์นะครับซึ่งเคเรนทิปเปียเองนะครับก็รายงานจากดีเอ็นเต็กเพิ่มเติมนี่แหละเขาบอกว่าทิปเปียได้มีการมองหาบ้านแถวๆเมืองแมนเชสเตอร์เอาไว้แล้วนะครับหลังจากที่ทั้งสองสโมสรเนี่ยมีการเปิดโต๊ะเจรจากันอย่างเป็นทางการเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็รอลุ้นกันในดีลนี้นะครับนะ แล้วก็เรื่องราวข่าว gossip อื่นๆนะครับก็มากันที่เรื่องราวของวารานกันหน่อยนะครับ วารานเนี่ยมีรายงานออกมาอย่างไรกันบ้างนะครับเพิ่มเติมนะ คือคลิปที่ผ่านมาผมบอกว่าวารานเนี่ย ตามรายงานของสื่อสเปนนะเขาบอกว่าแมนยูยื่นข้อเสนอระยะยาวให้กับวารานนะครับ แต่ผมยังไม่ได้ใส่รายละเอียดว่ากี่ปีนะครับซึ่งตามรายงานล่าสุดเนี่ยนะครับเขาบอกว่าน่าจะประมาณห้าปีครับเป็นสัญญาแบบระยะยาวเลยนะฮะก็เท่ากับว่าตอนนี้วารานอายุยี่สิบแปดปีใช่ไหมครับก็เล่นไปแบบสามสิบต้นๆได้เลยถ้าเกิดย้ายมาแมนยูนะครับแล้วก็ค่าเหนื่อยจะถูกอัพขึ้นไปอีกนะครับเรื่องของค่าเหนื่อยนะตามที่นักเตะต้องการนะครับแล้วก็แมนยูยินดีจ่ายให้ด้วยนะครับนะ นอกเหนือจากนี้นะครับเรื่องราวของเซโกรามอสครับมีรายงานจากเอลทานสติเตอร์นะครับเอลทานสติเตอร์เนี่ยนะครับก็รายงานออกมาในเรื่องของรามอสนะครับว่ารามอสเนี่ย จริงๆก็ได้มีการพูดคุยสัญญาฉบับใหม่กับทางเรอัลมาดริด ในช่วงหลายสัปดาห์ก่อนมาแล้วอยู่แล้วนะฮะก็คือทางเรอัลมาดริดก็พยายามที่จะรั้งรามอสนี่แหละนะครับแต่คือรามอสเองเนี่ยนะครับด้วยวัยขนาดนี้นะครับเขาก็ไม่ยอมลดในเรื่องของค่าเหนื่อยลงมานะครับแล้วก็เรื่องของสัญญาเขาก็ต้องการมากกว่าสองปีอะนะฮะซึ่งเปเรส เรอัลมาดริดเนี่ยก็ไม่ยินยอมที่จะจ่ายนะครับถ้าเกิดไม่ยอมลดค่าเหนื่อยลงมา แล้วก็ไม่ยอมรับฟังเกี่ยวกับสัญญาหนึ่งปีประมาณนั้นน่ะคือเรอัลมาดริดก็ไม่ยินดีที่จะมอบสัญญาฉบับใหม่ให้มันก็เลยเป็นดีลที่แบบยังตกลงกันไม่ได้สักทีนะครับรามอสขออีกแบบเรอัลมาดริดขออีกแบบอะพูดกันง่ายๆนะครับมันก็เลยทำให้ ตอนเนี้ยกลับมามีข่าวว่ารามอสน่าจะอำลาทีมจริงๆแหละในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับซึ่งมันก็ยังโยงมาที่แมนยูนั่นแหละนะครับแล้วก็เปแอสเชในช่วงนี้แล้วก็ซิตี้ด้วย นะครับ ส่วนเรื่องราวข่าวก็สื่ออื่นๆนะครับก็เป็นเรื่องราวของทางมาดริดนะครับ เอ่ออันโตนิโอคอนเต้นะครับที่จะมาเป็นกุนซือคนใหม่ของท็อตแนมสเปอร์นะครับก็มีรายงานว่าคอนเต้มาแล้วเนี่ยนะครับได้มีการเล็งนักเตะเอาไว้ห้ารายในช่วงซัมเมอร์นี้ด้วยกันนะครับนะซึ่งหนึ่งในนักเตะ ที่คอนเต้ต้องการเนี่ยก็คือเนมายามาติชนะครับซึ่งเป็นอดีตมิดฟิลด์ที่เคยร่วมงานกัน ตอนที่ทั้งคู่เนี่ยอยู่กับทาง chelsea นะครับก็เตรียมที่จะดึงเข้ามาเพิ่มเติม ในทีมท็อตแนมสเปอร์ด้วยนะครับซึ่งมองเล่นๆเนี่ยมันอาจจะเป็นข่าวว่าสิบจ๋าถูกไหมครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยให้เราดูตอนที่คอนเต้ไปอยู่อินเตอร์มิลานนะครับ เขาไม่ได้เกี่ยงเรื่องของอายุนักเตะที่จะใช้งานได้กี่ปีนะสามสิบเขาก็เคยดึงไปอยู่แล้วนะครับแล้วก็ยิ่งช่วงหลังๆเนี่ย เราได้เห็นอย่างชัดเจนครับว่าคอนเต้เซ็นนักเตะแมนยูไปหลายรายเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นข่าวนี้มันก็มองแบบข้ามไม่ได้นะนะครับมันอาจจะเกิดขึ้นได้นะในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับนะก็ติดตามดูเพราะว่ามาติดก็มีข่าวการย้ายทีมด้วยนะครับแล้วก็รายงานสุดท้ายครับมีรายงานกันออกมาจากรานาซิโอเน่นะครับซึ่งเป็นสื่อของอิตาลีนะครับรายงานออกมาว่าตอนนี้ Manchester United เนี่ย ได้มีการโดนท้าแล้วนะครับท้าทายจากเวสต์แฮมแล้วก็เอซีมิลานนะครับในการดึงตัวนิโคล่ามิเลนโควิชครับแนวรับของฟิออเรนติน่ารายนี้นะฮะที่ทางนักเตะเนี่ยต้องการย้ายออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับ ซึ่งแมนยูเนี่ยหลังๆไม่ค่อยมีข่าวแล้วนะครับนะข่าวมาน้อยไปนะฮะในหลังๆแต่ว่ามิเลนโควิชยังถือว่าเป็นตัวเลือกของแมนยูอยู่นะครับตามรายงานที่ออกมานะฮะคือมิเลนโควิชแน่นอนครับเป็นตัวเลือกจริงๆเพราะว่า tier หนึ่งหลายๆคนก็การันตีว่ามิเลนโควิชเนี่ยแมนยูให้ความสนใจแต่ว่าไม่ได้เป็นเป้าหมายเบอร์ต้นๆที่แมนยูต้องการเท่านั้นเองนะครับ โอเคนะครับก็ประมาณนี้นะครับนี่คือเรื่องราวของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจนะครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับใครชอบก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ